จากบน BTS แพรกษานะคะ ติดบิ๊กซีเลยค่ะ BigC Place มาดูกันให้ชัดๆ อาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ ใครจะมาเที่ยว BigC Place สะดวกนะคะ อันนี้ยามค่ำคืนที่เมืองปากน้ำสมุทรปราการ สถานีแพรกษาค่ะ ด้านล่างนะคะ ไปจนถึงทางเข้าเลยฉะนั้นใครจะมาเที่ยว BigC Place นะคะ สมุทรปราการง่ายนิดเดียวค่ะ มาลง BTS แพรกษา ถึงเลยค่ะ แล้วกำลังทำสกายวอล์กเชื่อมต่อ เข้าไปโดยที่ไม่ต้องลงข้างล่างเลยนะคะ สุดยอดมาก แล้วเจอกันนะคะ